บทอ่านจาก พระวรสารนักบุญลูกาบทที่ 18 ข้อที่ 35 ถึงข้อที่ 43 เวลานั้น ขณะที่พระเยซูเจ้าทรงพระดำเนินมาใกล้เมืองเยริโค ชายตาบอดคนหนึ่งนั่งขอทานอยู่ริมทาง เมื่อได้ยินเสียงผู้คนผ่านมา เขาจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น มีคนบอกเขาว่า พระเยซูชาวนาซาเร็ธ กำลังเสด็จผ่านมา คนตาบอดจึงร้องขึ้นว่า ข้าแต่พระเยซูโอรสของกษัตริย์ดาวิดเจ้าข้า โปรดเมตตาข้าพเจ้าเถิด ผู้คนที่เดินข้างหน้าได้ดุเขาว่า บอกให้เงียบแต่เขากลับตะโกนดังยิ่งกว่าเดิมว่า พระโอรสของกษัตริย์ดาวิดเจ้าข้า โปรดเมตตาข้าพเจ้าเถิด พระเยซูเจ้าทรงหยุดตรัสสั่งให้นำคนนั้นเข้ามา เมื่อเขาเข้ามาใกล้ พระองค์ตรัสถามว่าท่านอยากให้เราทำอะไรให้ เขาทูลว่าพระเจ้าข้าให้ข้าพเจ้ามองเห็นเถิด พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่า จงมองเห็นเถิด ความเชื่อของท่านช่วยท่านให้รอดพ้นแล้ว ทันใดนั้นเขาก็มองเห็นได้อีก และเดินตามพระองค์ไป พลางถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ประชาชนทั้งปวงเห็นเช่นนั้นต่างร้องสรรเสริญพระเจ้า